วันนี้เรามา ถ่ายรูปแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่3ไร่นะครับ กำลังขุดไปได้3 มือโอ้มือนี้มือที่2นะครับ มืออื่นเก็บงานนะครับ อีกบ่อหนึ่งครับเนี่ย ขณะนี้เจ้า F6 210กำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือบ่อเก็บน้ำนะครับ รูปทรงนะครับคดงอนะครับ ตามแบบ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ สวยงามมากครับ ฝีมือโดยอาจารย์จอยนะครับ รูปคล้ายๆอยากออกเป็นรูปหัวใจนะครับ มองอีกแบบนะครับ นี่ครับ คล้ายๆแบบรูปหัวใจนะครับ สวยงามมากนะครับ ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองรับเหมา ขุดสระขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หรือว่าจะเป็นถมที่นะครับ ปรับไร่ปรับนานะครับ สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทร 0950870438 นะครับ บริหารงานโดยคุณออยตามล่าความฝันนะครับ นี่ครับ โซเฟอร์ขับนะครับ โดยอาจารย์จอยคันโทนซิ่งนะครับ พื้นที่ที่ทำโคกหนองนาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อที่พื้นที่3ไร่นะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่จะเป็น บ่อเก็บน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คดงอไปตาม แผนที่ไปตามคันแดนนะครับ นี่ครับ เป็น ที่นี่ก็ทำนานะครับ ที่ทำคันแทล้อมไว้นะครับ ที่นี่ก็เป็นปลูก ต้นไม้ผสมนะครับ ที่นี่ครับ ปลูกต้นไม้ผสมนะครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เป็นคัน กั้นน้ำนะครับ เป็นฝายกั้นน้ำนะครับ ชะลอน้ำนะครับ นี่ครับ คดงอไปเรื่อยๆครับ สวยงามมากนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ พรุ่งนี้เก็บงานนะครับ เพิ่งทำได้2วันนะครับ นี่ครับ คดงอไปตามคันแดนนะครับ นี่ครับ ขุดบนพื้นที่เนื้อที่3ไร่นะ โอ้4ไร่นะครับผม นี่ครับ สนใจติดต่อ มาที่ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองได้นะครับ เป็นเนื้อที่พื้นที่4 ไร่นะครับ เป็นทำโคกของโคกหนองนาครับ ทำให้คุณหมอนะครับ คุณหมอเห็นไหมครับคุณหมอผมสีทองทองนะครับกำลังชมอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้า F6 กำลังเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้งานโคกหนองนากำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ใช้บริการทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ ครับเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ทำอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ติดถนนดำเลยครับ ถ้าเป็นดินทรายจะสวยกว่านี้นะครับ จะเก็บรายละเอียดได้กว่านี้นะครับ แต่ว่าได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ โคกหนองนาโบนิวนะครับ ในพื้นที่4 ไร่ของคุณหมอนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นเก็บงานนะครับพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ โค้ง คันแดนไปตามโค้งไปตามคันแดนนะครับ บ่อสุดท้ายที่คลองไส้ไก่จะไปถึงนะครับ จะเป็น รูปหัวใจนะครับบ่อเก็บน้ำสุดท้ายนะครับ อยู่พื้นที่ติดถนนดำเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ สนใจติดต่อทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองมาได้นะครับ ขอฝากผลงานไว้กับ พี่น้องด้วยนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0950870438 นะครับ โดยบริหารงานโดย หนุ่มบอยคนหน้าฝันนะครับ ขอ ฝากผลงาน ด้วยนะครับ นี่ครับของไส้ไก่ครับ กำลังจะทำบ่อ สุดท้ายนะครับ โดยเจ้า F6 กับ 210 สุมิโตโม F6 นะครับ จะปรับทำโดยอาจารย์จ่อยคันโทนซิ่งนะครับ ขุดหม้องใหม่บ่ เจาะเบิ่งบ่
ยับไปทั้งคุณมา
กับบรรยากาศตอนเย็นๆแลงๆครับ ฮะ สนใจติดต่อมาได้นะครับ 210 F6 คันนี้ เดินงานโคกหนองนาครับ สวยมากนะครับ รถเพิ่งได้ประมาณ 5 เดือนนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ พ่อหินอีกอ่ะ ใหญ่ยาวจริงๆนะครับ เครื่องเงียบกริบครับ ใครคิดจะเล่นแมคโครนะครับ ขอฝากชีวิตสมู210ด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆพี่ๆใครที่จะเล่นนะครับ ใหญ่เร็วแรงจริงๆนะครับโอ้โหครับ ตอนนี้กำลังหาเจาะอยู่นะครับเพราะว่า พื้นที่เนื้อที่ไม่ให้นะครับเพราะว่าเจอหินก่อนนะครับ เสียงกระหึ่มเลยทีเดียวนะครับ เขาส่งแบบให้เบิ่งแล้วบ่ อันตัวว่า
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ เป็นจั่งใดราคาอะไรกันอยู่บ่ ฮะ
อันบอกง่ายๆว่าบาดาลบ่มาพร้อมนะมีแต่โซลาร์เซลล์
โอ้ บ่แม่นว่าร้านมาพร้อมบ่
คือเราอยากได้แบบว่ามาจอแล้วก็ติดตั้งพร้อม
โอ้ เขาว่าจั่งใดซั้น
เขามีแต่อันนั้น
โซลาร์เซลล์ ข้อจักบาท
มีหลายราคา
อ๋อ
แล้วแต่20,000กว่า 3,000 กว่า
โอ้พอหินก่อนเนาะ ไฟอยู่บ่นี่ในเด้อเนาะ <laughs>
ได้อยู่หรอกแต่ว่าผมบ่ได้
เจ้าF6กำลังเจอหินลานนะครับ
เอาเดี๋ยวบอกว่าจอยมาคุยกันใหม่ ตัวนี้บ่ต้องมีลีลาก็ได้เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมไปโลด สี่เหลี่ยมไปโลดแล้วก็บ่ให้มีบ่มีผัก พักกับที่จะพักกันนี่นะพักตรงนี้ เดี๋ยวพักเครื่องนี่นะพักตีนมันนี่นะ แค่พักตีนก็พอ เราถ่ายดูเจ้าก็ถ่ายแต่มันยุ่มเอา
บ่มันก็แต่งให้ได้อยู่ครับลีลาก็ดีตัวนี้มันแตกอยู่ตัวนี้ ลงในเลือกอยู่ตัวนี้
ถึงแล้ว
เจ้าF6เจอหินลานครับ
เมตร50 2 เมตรนะ
มาคุยมาคุย
ได้ครับ
ตัวบุญยังบ่ได้เลิกบ่
นี่ละเอาซ้ำนี่ละเอาเป็นสี่เหลี่ยมเลย บ่ต้องมีที่ละบ่ต้องมีที่ละ
เออ เอาซ้ำนี่ก็ลึกแล้วแหละ
ครับกำลังปรึกษากันอยู่นะครับ
เอาซ้ำนี่ก็ได้แต่บ่ต้องเฮ็ดสั้นหลายน่ะนะ
ทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับ
เนาะ เอออันนี้มันได้อยู่ล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ ได้ชมคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ เราจะคอยทยอยถ่าย ลงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ เป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองด้วยนะครับ ที่ช่องแอบดินด่วนสีเมืองใหม่นะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ